สำหรับใครที่ซื้อเครื่องฟื้นฟูรุ่นนี้ไปนะครับจาก BB Battery นะครับ หากกำลังใช้โหมด ฟื้นฟูแบตเตอรี่อยู่นะครับ แล้วพอเริ่มทำการเปิดเครื่อง หน้าจอแสดงผลนะครับ ของโวลต์กับแอมป์เนี่ย แสดงเป็น 00 นั่นแสดงว่าแบตของคุณนะครับที่นำมาฟื้นฟูลูกนั้นนะครับ ไม่มีไฟ แรงดันต่ำ กว่า 1.6 โวลต์นะครับ อันนี้เครื่องจะไม่ทำงานให้นะครับเดี๋ยวเราจะลองมาวัดแบตเตอรี่กันดูนะครับ ไม่มีไฟเลยนะครับ เดี๋ยวลองวัดอีกลูกหนึ่งดู 13.1 โวลต์นะครับแต่พอเป็นลูก ที่เรากำลังฟื้นฟูเนี่ยนะครับ ไฟไม่เหลือเลยนะครับถ้าเจอแบตสภาพแบบนี้นะครับ เครื่องจะไม่ทำงาน ก็ให้ทำตามขั้นตอนดังต่อไปนี้นะครับ สังเกตตรงนี้จะมีปุ่มให้กดนะครับ แล้วก็มีข้อความว่าให้กดสวิตช์ค้างไว้กรณีแบตตายนะครับ5 วินาที เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ จะมีข้อความขึ้นว่า force นะครับ แบบนี้นะฮะ
หลังจากนั้นนะครับ เครื่องจะทำการ เข้าสู่โหมดการชาร์จปกติ โดยอัตโนมัตินะครับ ไม่ว่าเราจะตั้งโหมดการชาร์จไว้ที่ โหมดที่ 1 โหมดที่ 2 โหมดที่ 3 หรือโหมดที่ 4 นะครับ มันก็จะกลับ เข้าสู่โหมดนั้นโดยอัตโนมัติอย่าง ในตัวอย่างนี้นะครับเรากำลังใช้โหมดฟื้นฟูนะครับมันก็ตัดกลับเข้ามาในโหมดฟื้นฟูโดยอัตโนมัติ แรงดันไฟฟ้าก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ สักพักกระแสไฟฟ้าก็จะเริ่มขยับขึ้น นั่นแสดงว่าตอนนี้นะครับ เครื่องเข้าสู่ การทำงานตามโปรแกรมที่เราได้ตั้งไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในกรณีที่ใช้โหมด Force นะครับแล้วข้อความ Force นะครับ ขึ้นโชว์ค้างนานนะครับแล้วก็มี ข้อความว่า fail ขึ้นตรงช่องแอมนะครับ ก็ให้แนะนำว่า เริ่มกระบวนการ กระตุ้นแบตตายอีกหนึ่งรอบนะครับ
เดี๋ยวเรามาวัดแรงดันที่แบตเตอรี่ดูนะครับว่าเครื่องไฟ แรงดันไฟฟ้ามาที่เท่าไหร่ที่หน้าจอตอนนี้ อยู่ที่ 18 โวลต์แล้วนะครับ ใกล้เคียงกันนะครับ 17.97 โวลต์แล้วตอนนี้ โอเค ใครที่ซื้อเครื่องฟื้นฟูแบตเตอรี่นะครับรุ่นนี้จาก B.B. Battery ไปแล้ว กำลังทำการฟื้นฟูหรือชาร์จด้วยโปรแกรมใดๆก็ตามแล้วหน้าจอแสดงผลแบบที่ผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างเนี่ยนะครับ นั่นแสดงว่าแบตเตอรี่ลูกนั้นมีแรงดันไฟฟ้าต่ำกว่า 1.6 โวลต์เครื่องจะไม่ทำงานนะครับให้ทำการกดปุ่ม นะครับกระตุ้นแบตเตอรี่ ไว้นะครับ